สวัสดีครับ ช่องครูชนแชนแนลนะครับ วันนี้เสนอ เมนูสตรอเบอรี่อิตาเลียนโซดานะครับ วันนี้เราใช้ น้ำหวานนะครับ รสสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็จะมีโซดานะครับ แล้วก็จะมี มะนาวนะครับ เราเติมมะนาวลงไปนิดนึงในน้ำหวานประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วเขียวๆนี่ก็คืออ่า นี่คือเยลลี่นะครับ เยลลี่ที่ มีขายตามร้านค้าทั่วไปที่ถ้วยละหนึ่งบาทหรือยังไงนี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ตวงน้ำหวานนะครับหนึ่งแก้วเป๊กนะครับ เติมลงไปในแก้วนะครับ วันนี้ผมใช้แก้ว ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ก็ใช้น้ำหวาน หนึ่งแก้วเป๊กพอดีนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเติมน้ำแข็งนะครับ ลงไปใน แก้วนะครับ เราจะเทโซดาทีหลังนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบอ่า ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวนะครับ อยากได้รสชาติของน้ำหวานสตรอเบอรี่ก็ ไม่ต้องเติมมะนาวได้นะครับ แล้วก็ วันนี้เราเติมมะนาวลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้ได้กลิ่นได้รสชาติของมะนาวนะครับ แล้วก็ เราก็จะเติม ชิ้นมะนาวลงไปด้วยนะครับ หลังจากนั้น เติมน้ำแข็งเสร็จนะครับ ใส่โซดาลงไปนะครับ นะ พอเรา เติมโซดาลงไปนะครับ แล้วเราก็ คนให้ น้ำสตรอเบอรี่กับ กับ น้ำมะนาวนะครับ เข้ากันสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ สตรอเบอรี่ ชูรสขึ้นมา ครับ ก็ กดลงไป แช่นิดนึงนะครับ นะครับ ได้ละ เราก็จะเติม เยลลี่นะครับ เยลลี่ที่เรา เตรียมไว้นะครับ เติมลงไป แล้วก็ ตกแต่งช่วยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ น้ำสตอเบอรี่ นะครับอิตาเลียนโซดาเรียบร้อย นะครับฝาก กด ติดตามช่องครูชน Channel ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้ววันหน้าจะนำเมนูอื่นๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับวันนี้ลาไปก่อนด้วย น้ำหวานสตรอเบอรี่อิตาเลียนโซดานะครับ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ